สวมใส่เลยเปลี่ยน costume ก่อนเฮ้ยเอาว่ะ นะครับผม นี่เราได้แล้วนะครับแล้วก็ นี่เราได้แล้วครับ costume เรานะอืม เท่ว่ะจะเปลี่ยนเป็น 3D นะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถมาเช็คได้นะ เอาละครับกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว Ragnarok นะครับ X Next Generation นะครับผมวันนี้นะผมจะพานะครับผมเพื่อนๆไปหา costume นะครับแบบฟรีๆนะครับแล้วก็สายฟรีทำได้นะเออ ก็เป็น costume สวยๆนะครับก็เพื่อนๆหลายคนที่ทำไปแล้วนะครับก็กดผ่านได้นะบางคนก็ยังไม่ทำนะครับหรือยังไม่รู้นะครับผมโอเคนี่ครับเป็น costume มอเตอร์ไซค์นะครับผมเออโคตรเท่อะ โอเคครับสายฟรีจะทำได้อย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะเดี๋ยวขอปรับ กล้องก็อันดับแรกนะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับต้องไปซื้อนะ ตรง Kingdom Pass นะครับผมให้เราไปซื้อ Glory Pass ก่อนนะครับ ซึ่ง Glory Pass เขาก็จะมีการแบ่งออกไปนะครับ บอกว่านี่เป็น เอ่อ Glory Super นะอืม Glory Super ก็จะถ้าซื้อแล้วเราก็จะอัปเกรดนะครับทันทีเลยยี่สิบห้าเลเวลนะอืมแต่แบบถ้าใครแบบงบไม่น้อยนะครับถูกๆก็อยู่ที่เลเวลหนึ่งถึงยี่สิบห้านะแต่ผมที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำตัวนี้ดีกว่านะ ตัว Glory Pass นะครับผมมันจะ เก็บได้ถึงเก็บรางวัลถึงหนึ่งเลเวลหนึ่งนะครับถึงเลเวลแปดสิบนั่นเองนะโอเคเราจะ เอาตัวนี้ได้อย่างไรนะครับเขาก็บอกว่าเขาให้ใช้เพชรขาวนะ เพชรขาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับแปดร้อย สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนะในการซื้อ Glory Pass ตัวนี้นะครับผมแต่ สายฟรีนะครับเอออย่าเพิ่งหมดหวังครับวิธีการหาเพชรนะครับมาซื้อนะมันสามารถ ใช้เพชรชมพูครับจากการฟาร์มของเราที่เราเอาไปขายได้ครับนำมาซื้อนะโอเคเราจะแปลงเพชรชมพูนะครับเนี่ยครับ ซึ่งเพชรชมพูนะเพื่อนๆคนไหนที่อ่าเพชรชมพูน้อยนะครับก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับวิธีการหาของมาขายในเพชรชมพูนะครับผมซึ่งมันขายง่ายนะแต่ถ้าเราต้องขายให้ตรงตามตลาดต้องการนะครับอย่า ขายอะไรที่มัน คนไม่ค่อยซื้อนะต้องต้องขายที่คนต้องการเท่านั้นนะครับถึงจะได้เพชรชมพูตัวนี้เร็วๆนะโอเค ถ้าเราทำตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเพชรชมพูนะ ทำการ transfer นะมาเป็นเพชรขาวนะครับเพื่อไปซื้อ Glory Pass นะครับผมโดยการเราเข้าไปตรงนี้ครับซื้อนะและเราเข้าไปตรงคำว่า อืมเพชรนะครับไปตรง item ก่อนดิอืมอยู่ตรงไหนวะอ่าตรงนี้นะ เอ่อ diamond นะครับผมมันอยู่ตรง diamond นะก็เขาบอกว่า ถ้าเราจะซื้อนะ อ่าใช้เพชรชมพูนะครับซื้อเป็นเพชรขาวนะครับก็ต้องใช้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเพชรชมพูนะ ต่อหนึ่งเพชร โอเคครับผมหลังจากที่เราไปฟาร์มนะครับผมอ่าหลังจากที่เราไปฟาร์มนะก็ไปใช้ stamina นะครับไปเผา stamina ให้หมดนะก็ทำการฟาร์มแล้วก็ขาย หอยนะครับผมเออเราไปตกหอยมาก่อนนะแล้วก็ไปขายไม่ก็งั้นเราไปเอ่อฟาร์มหอยแล้วก็ไปฟาร์มแร่นะครับมาตีบวกตีบวกเอ่อของที่เราจะขายได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกนี้นะครับของที่เป็นอัปเกรดนะครับในการตีบวกนะ ที่ตลาดต้องการนะครับเราไปขายแล้วก็ พอขายเราจะได้เพชรชมพูมานะครับแล้วก็เราก็ไปซื้อ ตัวเพชรมานะครับอ่าไปทำการซื้อเพชรตรงนี้ครับเข้ามาตรง diamond นะครับเออร้อยสี่สิบแปดของ เอ่อเพชรชมพูนะครับเราก็กดซื้อเลยนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะว่า เอ่อเราต้องใช้เพชรชมพูประมาณเท่าไหร่นะครับในการซื้อจะมาเป็นเพชรขาวได้นะเออโอเคนะครับผมแต่ตามนี้นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ไปฟาร์มแล้วเราก็ทำการไปแลกมาแล้วนะครับจากเพชรชมพูเป็นเพชร ขาวนะแล้วก็เรามาตรงนี้นะครับผม Kingdom Pass ครับผมที่เราจะไปล่า ชุดนี้นะครับเป็น costume นะที่เขาแจกฟรีนะครับผมโอเคสายฟรีทำได้นะครับเออเราไม่ต้องไปเติมไปอะไรเสียตังค์ให้ยุ่งยากนะครับเราไปฟาร์มนิดเดียวนะแค่เสียเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับไปเผา stamina เราให้หมดนะแล้วก็ไป craft ของแล้วก็นำมาขายนะครับเราก็จะได้เพชรชมพูมาแล้วนะโอเคเราจะซื้อตอนนี้เรา น่าจะถึงครับผม โอเคเราซื้อไปแล้วนะครับผมเออพอเราซื้อไปนะครับเขาก็จะทำการปลดล็อกนะครับเออปลดล็อกของที่เราจะรับได้นะครับเออตามเลเวลของเรานะ เราก็ ที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับเราก็ต้องไปทำ quest นะมันก็จะมี quest หลักให้ทำครับผมเนี่ย quest หลักมีจะ quest รายวันแล้วก็สัปดาห์แล้วก็ season แล้วก็ท้าดวลนะพอเราทำ quest พวกนี้นะครับมันก็จะปลดล็อกรางวัลให้เรารับไปเรื่อยๆนะครับผมเออเป็นของฟรีนะครับที่เราต้อง ยอมเสีย stamina นะครับไปฟาร์มของนะครับเพื่อนำมาแลกนะโอเคมันก็คุ้มอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมจะรับให้ดูนะครับผมนี่ครับอันนี้จะเป็นชุด costume นะครับเออ โอเคครับเรากดรับทั้งหมดนะครับผมโอเค อ่าเราก็จะได้เบ็ดอัตโนมัติมาด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวตัวอะไรเนี่ย เออชวนเล่นเออไปเล่นมาหมุนอ๋อเป็นตัวเล่นมาหมุนนะครับโอเค โอเคครับเรารับได้หมดเราก็มาดูตรงกระเป๋าแล้วนะอืม อันนี้เป็นของรางวัลนะครับอ่าได้รับอันนี้เป็นโอดินเบสซิ่งนะหนึ่งร้อยโอเค อ่านี่เป็นเบ็ดนะครับผมอ่าอันนี้เป็นเครื่องมือปลดล็อกทั่วไปนะครับออกแบบอย่างดีหลังจากปลดล็อกแล้วนะครับจะมีกรอบรูปอ๋อเป็นกรอบรูปนะครับอืม นี่ครับเป็นกรอบรูปนะ เออเอาวะ เออเราใช้อะไรได้ไหมเนี่ย อ๋อมันให้มันให้เราปลดล็อกนะให้เราเลือกเอาก่อนนะครับว่าเราอยากได้กรอบไหนนะแล้วก็ทำการปลดล็อกนะครับเออเอาแบบนี้ว่ะเออ ก็ยืนยันนะว่าจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้หรือไม่นะครับผมโอเคเราจะใช้รุ่นนี้นะเป็นกรอบรูปโอเคครับผม แล้วก็นี่เป็นกล่องนะ ดูดิว่าจะได้อะไรโอ้จะเป็นของนะครับผม อ่า ก็อันนี้อ๋อนี่นำไปขายได้นะเอออันนี้เป็นตั๋ว อ่าฝังออฟ ใส่ของนะครับผมใส่อุปกรณ์นะอันนี้ก็ขายได้ครับหรือว่าเราจะเก็บไว้ตีก็ได้นะครับผม โอเคที่เราต้องการนะคือตัวนี้ครับผม สวมใส่เลยเปลี่ยนคอสตูมก่อนเฮ้ย เอาว่ะ นะครับผม นี่เราได้แล้วนะครับแล้วก็ นี่เราได้แล้วครับคอสตูมเรานะอืม เท่ว่ะจะเปลี่ยนเป็น 3D นะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถมาเช็คได้นะ สามารถมาเช็คได้นะครับผมว่า มีของอะไรที่เราจะต้องรับอีกแล้วก็ทำเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีนะ เอ่อเลเวลที่เท่าไหร่วะ เลเวลสามสิบเราจะได้หมวกกันน็อกนะครับผมเออเป็น costume หมวกกันน็อกครับอืมแล้วก็ พอเลเวลมาเรื่อยๆใช่ไหม เอ่ออันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเลเวลแปดสิบนะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมเออเป็น costume ครบชุดนะแต่ไม่เห็นหมีนะ หมีน่าจะได้อ๋อนี่ไง หมีอยู่เลเวลที่เจ็ดสิบนะเออเลเวลหมีอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ไม่จำเป็นต้องไปเติมตังค์นะครับเราสามารถฟาร์มของได้นะแล้วก็เอามาแลกครับตามนี้เลยนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเออ โอเคครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมมีอะไรดีๆจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับผม